เปิดภาพต้นเมเปิลที่พระองค์ภาทรงปลูกเปลี่ยนใบเป็นสีแดงทั้งต้น ก่อนติดตามรับฟังฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ช่องเพื่อนเสียง by ดาวด้วยค่ะ เพจ Facebook กรมอุทยานแห่งชาติสัตว์ป่าและพันธุ์พืช โพสต์ภาพและข้อความว่าสุดประทับใจ อุทยานแห่งชาติภูกระดึง เผยภาพต้นเมเปิลที่พระองค์ภาทรงปลูกเปลี่ยนใบเป็นสีแดงสดทั้งต้น สร้างสีสันต้อนรับเทศกาลคริสต์มาสนายอดิศรเหมทานนท์หัวหน้าอุทยานแห่งชาติภูกระดึงเปิดเผยว่าในช่วงฤดูหนาวของทุกๆปีเมเปิลจะเปลี่ยนเป็นสีแดงสดใสในช่วงราวเดือนธันวาคมถึงกุมภาพันธ์ขึ้นอยู่กับสภาพอากาศปีนั้นๆโดยปีนี้เมเปิลพบบริเวณน้ำตกถ้ำใหญ่น้ำตกเพนพบใหม่และระหว่างเส้นทางบางต้นได้เปลี่ยนใบเป็นสีแดงสดโดยจุดชมเมเปิลแดงหลักๆบนภูกระดึงนอกจากนี้ต้นเมเปิลที่สมเด็จพระเจ้าลูกเธอเจ้าฟ้าพัชรกิติยาภานเรนทิราเทพยวดีกรมหลวงราชสารินีสิริพัฒน์มหาวชรราชธิดาได้ทรงปลูกไว้เมื่อวันที่ สามสิบเอ็ด มกราคม สองพันห้าร้อยห้าสิบสาม ก็เปลี่ยนใบเป็นสีแดงทั้งต้นเช่นกันสร้างความประทับใจแก่นักท่องเที่ยวเป็นอย่างมากสำหรับเมเปิลหรือก่วมแดงหรือไฟเดือนห้าเป็นพืชในสกุลเมเปิลวงเงาะคำว่าก่วมใช้เรียกต้นไม้กลุ่มเมเปิลที่มีถิ่นกำเนิดในแถบประเทศไทยเป็นคำภาษาไทยไม่ได้มีความหมายรวมถึงเมเปิลทุกชนิดในโลกก่วมแดงหรือเมเปิลในเมืองไทยมีเขตการกระจายพันธุ์แคบพบตามป่าดิบเขาหรือตามริมลำธารบนภูเขาหินทรายระดับความสูง หนึ่งพันสามร้อย ถึง สองพันสองร้อย เมตรจากระดับน้ำทะเลโดยทุกๆปีในช่วงฤดูหนาวเมเปิลจะเปลี่ยนเป็นสีแดงสดใสในช่วงราวเดือนธันวาคมถึงกุมภาพันธ์ขึ้นอยู่กับสภาพอากาศปีนั้นๆขอขอบคุณข้อมูลดีๆจาก Facebook กรมอุทยานแห่งชาติสัตว์ป่าและพันธุ์พืชอย่าลืมกดติดตามช่องเพื่อนเสียง by ดาวเพื่อไม่พลาดเรื่องราวดีๆในครั้งต่อไปค่ะ